ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย น่ารักมากครับ ขอบคุณพี่แอนนะครับ ไม่เจอนานก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับ วันนี้มาเอาใจลูกหลานครับผม แดนเซอร์มาทำงานเลยสิ การวาดพระโบสถ์นะครับ ในสไตล์ของอิมเพรสชันิซึม โดยเด็กชายอิมเพรสนี่ สไตล์เขาเหมือนกับชื่อเขาเลยครับ ครับ คุณครับพี่ครับ อันนี้คือพระโบสถ์นะครับ เป็นเวลากลางคืน กลางคืนนะ ครับ ตอนนี้เขาก็ยังค่อยๆเติมสีไปตามจินตนาการของเขาครับ นะ ยังไม่จบครับ นี่เพิ่งเริ่มต้นครับ แค่เริ่มก็สวยแล้วครับ เพราะว่าสีสันนั้นหลากหลายนะครับ นี่สไตล์ของอิมเพรสชันิซึมครับ มือพิณนะครับ ชั้น ป.3 ครับ โอ้ย ทำไม ป.3 นี่จะเก่งกระดอกกระเดียดเนาะ เมืองหลวงพ่อของเราเนี่ย ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ให้แดนเซอร์ให้ดี คุณยายว่าให้เต้น ให้เต้นครับ ให้เต้น ให้เต้น แล้วก็ เต้น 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 เออ เอา เออ นั่น เอาแล้ว ครับ